หน้าตาดูคุ้นๆนะเนี่ย เดี๋ยวฉันต้องลงไปทักทายหน่อยซะแล้วสิ ฮึบ Yo what's up โอ้ คุณไซสวัสดีครับ มาส่ง Data แล้วใช่ไหมเนี่ย ขยันน่าดูเลยนะ ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ก็เรื่อยๆครับ พอดีเบื้องบนเป็นคนสั่งมานะครับ แล้วคุณไซเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ ก็วุ่นทุกวันนั่นแหละ ช่วงนี้เนี่ยมันชอบมีพวกมาแวร์ลักลอบเข้ามาในเมืองเรา และพวกนี้เนี่ยต้องการเข้าไปเจาะแกนกลางของเมืองเรา ยังดีที่เรายังคงต้านมันได้อยู่ แต่พักหลังๆเนี่ยเริ่มตึงมือขึ้นเล็กน้อยละ ก็ยังคงไม่มีปัญหาอะไรนะ เออใช่ ผมว่าจะถามนายหน่อยนะ ไอ้กล่องนี้มันคืออะไรหรอ พอดีเห็นนายมาส่งทุกวันเลยก็เลยอยากถามอ่ะ ก็พวกฐานข้อมูลของพวกไวรัสมาแวร์นะครับคุณทราย พวกนี้มันไม่ผ่านตมผมเลยเอามาอัปเดตให้ทีมคุณทรายทุกวันนะครับ โอ้ เข้าใจละ ว่าแต่นายรู้จักเพื่อนในทีมฉันหรือยัง ผมแค่วางกล่องไว้หน้าห้องครับคุณทราย ยังไม่ได้รู้จักใครเลยครับ ยังงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันพาไปทำความรู้จักนะ นี่ฉันอยากแนะนำให้นายรู้จักสองคนนี้นะ คนแรกเนี่ยเป็นสาวสวยประจำทีมของเรา เธอชื่อว่าเล และที่สำคัญ เธอเป็นมันสมองของทีมเราด้วยนะ คนต่อมาแกชื่อเกียร์ล็อก
Yo what's up ว่าไง
เป็นแท้งประจำกลุ่ม เวลาเจอพวกศัตรูที่แข็งแกร่งเนี่ย แกจะเป็นคนเข้าเผชิญหน้าให้ตลอด ฝากตัวด้วยนะครับ แต่พอดีผมต้องไปส่งของต่อแล้วครับ งั้นก็ไว้เจอกันครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ
งั้นเราทำไงดี
เมืองเราก็คงสงบไปอีกนาน ถ้าไม่มีใครทำอะไรแปลกๆอะนะ
อืมโอ้ฟรี Robux เหรอ กดแม่ม
นั่นไงผมว่าแล้ว
สัญญาณเตือนภัย เดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ จากการคาดการณ์น่าจะเป็นมัลแวร์ประเภทไวรัส มันจะโจมตีด้วยการพังตัวเองเป็นไฟทั่วไป
งั้นลองแจ้งหน่วยที่อยู่ใกล้เข้าไปจัดการไหม
แจ้งหน่วยป้องกันขั้นต้นพบไวรัสพรางตัวเองอยู่หน้าตม.ในรัศมี 50 เมตร
เจอตัวแล้ว แกโดนแน่เฮ้ย
โอ้ ครีมทาหน้าลดราคา น่าสนใจ กดซื้อดีกว่า สัญญาณเตือนภัยอีกแล้ว ดูเหมือนหน่วยป้องกันขั้นต้นจะเอาไม่อยู่แฮะทราย ลงพื้นที่หน่อย
ฮัลโหลมาแวร์แปลกหน้า ขออนุญาตซัดหน้าไปหนึ่งหมัดสักที อยากกินหมัดก็เข้ามา <laughs> ไม่เก่งเกินความสามารถฉันหรอกน่า เหมือนจะเจอแล้วตัวหนึ่ง ยากแล้ว
ฝั่งนี้เจอแล้วตัวหนึ่ง
เหมือนศัตรูฝั่งนี้จะแยกเงาได้
แยกเงาพรางตัวหรือว่าสไปงั้นเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ขอเช็คให้แน่ใจก่อน
เฮ้ย
ยื้อเวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะดึงข้อมูลพวกไวรัสจากฐานข้อมูลก่อน
จะให้ยื้อนานแค่ไหน
สักพักหนึ่งน่ะ เดี๋ยวฉันเปิดระบบป้องกันตรงประตูใหญ่นะ
เฮ้ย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 เจ้า ยะ เฮ้ยบ้าเอ้ย อะไรกัน เฮ้ย แกมันโคตรจะอ่อนแอเลยว่ะเพื่อน
ระยะยิงไม่พอ ยิงไม่ถึง บ้าเอ้ย ฉันจะให้นายเป็นคนแทงพอถึงระยะยิง เดี๋ยวฉันจะยิงมันให้
จัดให้ตามคำขอ
บ้าจริง ฉันต้องรีบไปช่วยละ
แย่ละหลบไม่พ้น เฮ้ย
มีช่องโหว่
ฉันจะฟีดเครื่องด้วยระเบิด EMP ออกไปซะ
เฮ้ยคอมฉัน งานบริษัทฉันบ้าเอ้ย
แม่ก็สั่งของไปแล้ว สลิปการโอนก็ยังไม่ได้เอาให้เขาดูเลย แม่จะได้ของไหมเนี่ย เฮ้ยการบ้านหนู แย่แล้วทำไงดีพ่อ
ต้องรีบไปร้านซ่อมแล้ว
โหพี่ คราวหน้าคราวหลังก็อย่าไปกดลิงก์หรืออะไรที่มันแปลกๆนะพี่ ยิ่งโหลดโปรแกรมเถื่อนหรือโปรแกรมอะไรที่ไม่น่าไว้ใจเนี่ยยิ่งอันตรายนะครับ ดีที่คอมพี่มีการฟรีซเครื่องไม่งั้นโดนไวรัสไปแล้วนะ
น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟีสคืออะไรอะ
ก็ พวกโปรแกรมป้องกันไม่ให้ Windows เกิดความเสียหายอะครับ เวลาโดนล้วง Drive C หรือถูกลบข้อมูลมันก็จะ backup กลับมาเป็นปกติได้ ดีที่พวกมันป้องกัน Drive C ไว้ให้นะ ไม่งั้นพี่โดนแล้วนะเนี่ย คราวหลังก็อย่าหากดอะไรแปลกๆอีกนะครับ
หลังจากเกิดเรื่องคราวที่แล้ว โลกของเราก็กลับคืนสู่สภาวะปกติ พวกเราได้รับอนุมัติเทคโนโลยีใหม่ การต่อสู้ที่แข็งแกร่งขึ้น แน่นอนว่าพวกผมจะไม่แพ้ เชื่อได้สิ เพราะนี่คือ Antic
เพิ่งบอกไปหยกหยกว่าห้ามกดลิงก์แปลกๆขมับแม่ง